เสน่ห์เมตตา มีโอกาสมีช่องทางทางด้านการเงินเข้ามาแบบเหลือเชื่อ โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ รู้จักปล่อยวาง มีสติ ผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ ลูกน้องเกรงใจ คุมคนอยู่ ค่ะ นี่คือความหมายของชุดคู่เลข 2926953 ด้วยคู่เลข 292 เป็นคู่เลขตระกูลเสน่ห์ แต่เป็นเสน่ห์ลักษณะที่มีความคิดสร้างสรรค์ การ create งาน ซึ่งด้วยพลังงานของตัวเลขจะช่วยในการส่งเสริมสนับสนุน ให้มีช่องทางโอกาสทางด้านการเงินเข้ามา โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือสนับสนุน คู่เลข 269 เป็นคู่เลขตระกูลเสน่ห์ ซึ่ง 26 จะหมายถึงเสน่ห์วาจา เสน่ห์ที่ดูอบอุ่น มักจะมีคนมาขอคำปรึกษา มาพูดคุยด้วย แล้วเกิดมีช่องทางมีโอกาสทางด้านการเงินเข้ามา ถ้าในครอบครัวก็จะเป็นความรักที่ดูอบอุ่นนิ่มนวล 69 เป็นคู่เลขตระกูลเงินและเสน่ห์ เลข 6 หมายถึงเงินความสุข เลข 9 หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งจะคอยสนับสนุนเกื้อหนุนให้มีช่องทางมีโอกาสทางด้านการเงินเข้ามา ปกติแล้วเลข 69 ถ้าวางตำแหน่งผิด ก็จะทำให้เงินเข้าแล้วก็ออกไปเลย ควรจะวางเลข 69 96 ในตำแหน่งโซนหน้าหรือโซนกลาง ถ้าวางตำแหน่งสุดท้ายควรจะเป็นลักษณะเลข 96 ที่ปิดท้ายด้วยเลข 1 ด้วยเลข 61 หมายถึงการมีสติรอบคอบในการใช้เงิน คู่เลข 95 เป็นคู่เลขปล่อยวาง มีสติ สามารถคิดแก้ไขปัญหาได้อย่างมีสติ 53 เป็นคู่เลขผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ลูกน้องเกรงใจคุมคนอยู่ หมายเลขโทรศัพท์นี้เป็นของค่าย AIS ราคาเบอร์ละ 1,669 บาท ท่านไหนที่รับเบอร์มงคลของเราไปแล้วนะคะ เราจะมีเทคนิควิธีการใช้เบอร์โทรศัพท์ยังไงให้ได้ผลดี ซึ่งเราจะส่งให้ทาง Line ID นะคะ ค่ะ สนใจทักมาได้ค่ะที่ Line ID รับทรัพย์ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0612399287 ค่ะ